สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ คลิปครูโอ้สอนไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาษาสันสกฤตในภาษาไทยนะคะ มาดูที่มาก่อนนะคะ ภาษาสันสกฤตในภาษาไทยมีที่มายังไงนะคะ ก็คือมีที่มาในลักษณะเดียวกันกับภาษาบาลีนะคะ เพราะว่า ต้นกำเนิดก็คือมาจากชาวอินเดียนะคะ โดยภาษาสันสกฤตนั้นเป็นภาษาของชนชั้นสูง เราจะพบเจอในคำพวกคัมภีร์ในบทสวดต่างๆนะคะ ใน จารึกที่เป็นภาษาสันสกฤตนะคะ ก็เราเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์นะคะ มีการบันทึกคำสอนของศาสนาพราหมณ์ แล้วก็มีการ นับถือศาสนาพุทธนะคะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนะคะ ก็เลยทำให้ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนั้น เข้ามาปะปนในภาษาไทยควบคู่กันไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ในภาษาสันสกฤตนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับภาษาบาลีนะคะ จะมี แตกต่างก็คือตรงจำนวนของพยัญชนะนะคะจำนวนของพยัญชนะนะคะ ฐานเสียงเกิดเหมือนกันนะคะ มีวรรกะ มีวรรคจะ มีวรรคตะ นะตบตักนะคะ มีวรรคตะ มีวรรคปะนะคะ แล้วก็มีแถวเหมือนกันนะคะ มีตารางพยัญชนะวรรคเหมือนกันนะคะ แต่แตกต่างกันตรงนี้ตรงที่เศษวรรคนะคะ ในภาษาบาลีนะคะ จะมีทั้งหมด 8 ตัวนะคะ แล้วก็มีตัวอังนะคะ มีตัวอัง แต่ในภาษาสันสกฤตนั้นจะมีสอสลาสอฤาษีนะคะ ต่อมา วิธีการสังเกตคำสันสกฤตนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือตัวพยัญชนะ จะแตกต่างกันกับบาลีก็คือตัวพยัญชนะของภาษาสันสกฤตจะมีเพิ่มขึ้นมา 2 ตัวนะคะ ก็คือตัวเศษวรรคที่เคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะตัวบาลีนั้นจะมีแค่3ตัวนะคะ โดยมีเพิ่มมาในสันสกฤตเพิ่มมา 2 ตัวก็คือสอสลาสอฤาษีนะคะ แต่เราจะยกเว้นคำที่เป็นคำภาษาไทยเฉพาะนะคะ อย่างเช่นพวกศอกศึกเงี้ยสออย่างเงี้ยเป็นคำเฉพาะคือเป็นภาษาไทยแท้นะคะ หลักการในข้อที่2นะคะ ในข้อที่2ก็คือในภาษาสันสกฤตนะก็คือไม่มีการสะกดตายตัว ซึ่งแตกต่างจากภาษาบาลีในคลิปที่แล้ว คือมีตัวสะกดแล้วก็มีตัวตามนะคะ ก็จะมีการกำหนดเลยนะคะวรรคที่1จะต้องตามด้วยวรรคที่2หรือวรรคที่3เท่านั้นนะคะ แต่ในภาษาสันสกฤตไม่มีนะคะ ไม่มีนักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ ในสระในภาษาบาลีนะคะ จะมีแค่8ตัวนะคะ มี อา อา อี อี อุ อู เอ และโอ ส่วนในสันสกฤตนะคะ จะมีเพิ่มขึ้นมา6ตัวนะคะ ก็คือมี รึ รือ นี่ตัวลึ ตัวลึนะคะ ลึ ลือ นะคะ มีตัวไอ มีตัวเอานะคะ เราจะเจอกัน เราจะเจอ คำพวกนี้มีตัวสะกดพวกนี้เมื่อไหร่มีเสียงสระพวกนี้นะคะ เราก็ถือว่าเป็นคำสันสกฤตนะคะ ต่อมานักเรียนดูคำควบกล้ำนะคะ ในภาษา สันสกฤตนะคะ ก็จะมีคำควบกล้ำเหมือนกัน แต่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ ยกตัวอย่างคำนี้ นะคะ มีตัวพยัญชนะที่เป็นควบกล้ำแต่ไม่ออกเสียงควบกล้ำนะคะ เช่นคำว่าจัก มีกรอเห็นไหมคำว่าอัก อักขระเนี่ย นะคะ มีคอควายรอเรือ แต่ไม่ได้ออกเสียงคอควายรอเรือคำว่าบุตร มีตอรอ ตอรอ แต่ไม่ได้ออกเสียงตอรอนะคะ หรือบางครั้งนะคะ ก็มีตัวการันนะคะ ในหลักสังเกตในข้อที่5นะคะ ในภาษาสันสกฤตจะมีคำว่าเคราะห์นะ จะมีคำว่าเคราะห์ อย่างเช่น สังเคราะห์ อนุเคราะห์ เป็นต้นนะคะ หลักสังเกตในข้อที่6นะคะ มีทนามณโฑ เห็นไหมมีทนามณโฑนะคะ เมื่อไหร่เห็นทนามณโฑ ซึ่งมันจะแตกต่างกับภาษาบาลีนะคะ ในภาษาบาลีจะเป็นอะไร รอจุฬาใช่ไหม ในภาษาบาลีจะเป็นรอจุฬา นะ แต่ในภาษาสันสกฤตจะเป็นทนามณโฑนะคะ และหลักสังเกตในข้อสุดท้ายคือในข้อที่7นะคะ ก็จะมีตัวรอหัน ซึ่งจะแตกต่างกับในภาษาเขมร เดี๋ยวนักเรียนก็ไปดีในภาษาเขมรก็จะมีรอหันเหมือนกัน แต่ว่าจะมีเป็นคำเฉพาะของเขาเลย แต่ในภาษาสันสกฤตนะคะ เมื่อไหร่เห็นรอหันที่ไม่ขึ้นต้นด้วย อย่างเงี้ย ที่ไม่ขึ้นต้นด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ยกเว้นคำนี้นะคะ เพราะว่ามีอะไรนะ มีสอฤษีนะคะ ที่ไม่ขึ้นต้นด้วยคำพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนนั้นมันจะเป็นภาษาเขมรนะคะ แต่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าถ้ามีรอหันนั้นจะเป็นภาษาสันสกฤต โอเคนะคะสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอสั้นๆนี้นะคะ นักเรียนดูเสร็จแล้วให้นักเรียนเข้าไปใน Classroom นะคะของห้องตัวเอง แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งครูทำไว้ 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อดูว่าเราเข้าใจในบทเรียนมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคนะคะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ เราค่อยดูในคลิปต่อไปในวันถัดไปนะคะ ก็คือเป็นภาษาเขมรนะคะ สวัสดีค่ะ